drogba ยังอึ้ง 91 ประตูใน 1 ปีของเมสซี่ ดิดิเย่ drogba อดีตกองหน้าสิงห์บลูเชลซี ให้สัมภาษณ์กับเพียรี่ฟุตบอล สื่อฟุตบอลชื่อดังว่าครั้งหนึ่งเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเอง ว่าจะมีเรื่องบ้าๆเกิดขึ้นกับการยิงประตูถล่มทลายภายใน 1 ปีปฏิทิน จน drogba ถึงขั้นหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้เลย ผมจำเรื่องหนึ่งได้แม่นเลย ในตอนนั้นกุนซือของเราอย่างโรเบโต ดิมาเตโอทำเหมือนทุกครั้ง คือแจกเอกสารที่มีรายชื่อดาวซัลโวของทีมคู่แข่งให้กับพวกเราทุกคน พอเราเปิดเจอแมนยูไนเต็ดก็จะมีชื่อเวย์น รูนี่ทำได้ 22 ประตู ฟานเพอร์ซี่ทำได้ 15 ประตู อะไรประมาณนี้ แต่วันหนึ่งเราต้องเจอคู่แข่งอย่าง barcelona ตอนที่โค้ชโชว์รายชื่อ barca ขึ้นมา อันดับ 3 คือชาบีเอร์นันเดสทำได้ 14 ประตู อันดับ 2 คือซานเชสและเชสฟาเบกัสทำได้ 15 ประตูเท่ากัน แต่พอขึ้นอันดับ 1 ทุกคนห้องแต่งตัวถึงกับหัวเราะออกมา เพราะชื่อที่ปรากฏคือเลโอเนลเมสซี่ยิงไปแล้ว 63 ประตู และใน 14 ประตูนั้นมาจากทั่วยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วย พวกเรามองหน้ากันด้วยความเหลือเชื่อ จนไม่มีอะไรทำได้นอกจากหัวเราะ มันบ้ามากจริงๆ ผมถึงขั้นหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปตัวเลขนั้นเก็บไว้เลย เพราะมันเกินกว่าที่ใครจะทำได้แล้ว โดยในฤดูกาล 2011-2012 นั้นเลโอเนลเมสซี่จบปีปฏิทินด้วยการยิงไป 91 ประตูรวมทุกรายการ ซึ่งเป็นสถิติที่ยังคงถูกยกให้เป็นหนึ่งในความเหนือมนุษย์ที่สุดในประวัติศาสตร์โลกฟุตบอลเลยก็ว่าได้